ฟ้าสีครามงามตาความมืดโรยรามาลายหายพัน มีแต่ความเข้าใจอุ่นไอรักไม่ตีต่อกันผ่านมานั้นลืมมันลบไป อ่ะวันนี้มีของเล่น <laughs> มีกระดิ่งนะคะยอมที่จะมาอยู่ตรงนี้นะคะขมุกขมิกขมัวเพราะว่าอยากให้เห็นฟ้าตรงนี้สวยมากนะคะฟ้าตรงนี้สวยมากเล่นมิติเล่น layer ค่ะแล้วก็เมฆนะคะตอนนี้ก็เล่นมิติเล่น layer ค่ะนะคะมันก็ตรงกับหัวข้อที่เราจะมาพูดวันนี้ค่ะนะคะเพราะว่าจี้หลีกเลี่ยงวลีเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่า ถ้าจี้หลีกเลี่ยงไปจี้ก็หลบเลี่ยงในหน้าที่ที่จะต้องมาอธิบายคำว่าโลกเปลี่ยนมิติค่ะเออนะอ่ะถ้าเกิดใครได้ยินนะคะเรื่องราวของโลกเปลี่ยนมิติกดหนึ่งมาให้จี้หน่อยเดี๋ยวจี้จะย้ายที่นั่งสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามาไลฟ์สดเมื่อสักครู่นะคะในเพจมีตังสองสี่ค่ะก็มาอธิบายในเรื่องของธุรกิจนะคะที่เข้าสู่แพลตฟอร์มนะคะเออเข้าสู่แพลตฟอร์มนะคะเอ่อแพลตฟอร์มในเรื่องของนะคะ เอ่อ affiliate marketing และก็นะคะ e-commerce ค่ะพอคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่นะคะผู้ที่ต้องการลงทุนนะคะหรือใช้ชีวิตในยุคนี้นะคะนับจากหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะต้องเข้ามาเป็นรูปแบบแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มและแพลตฟอร์มนะคะอันนั้นก็คือคุยเรื่องธุรกิจแล้วนะคะธุรกิจเนี่ยมันนะคะมันจะไม่เป็นแบบธุรกิจซิงเกิลอะแนวราบอะซิงเกิลแนวราบนะคะที่แบบว่าเคยค้าเคยขายตามริมถนนน่ะนะคะหรือในเรื่องราวของร้านค้า บริเวณข้างทางอะนะคะมันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะคะแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะมันปรากฏขึ้นแล้วเข้าใจไหมคะมันปรากฏขึ้นจนเราเห็นด้วยตาเปล่าของเราว่าโลกมันเปลี่ยนจริงๆนะคะแล้วที่โลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่โลกมนุษย์นะคะในการเปลี่ยนแต่ในเรื่องของพลังงานมิติของโลกมันก็เปลี่ยนค่ะ ชี้แจงนะคะสั่นกระดิ่งชี้แจงถึงสามโลกว่าจี้ทำหน้าที่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่จี้ได้รับข่าวสารข้อมูลในเรื่องของนะคะมิติที่ห้าของการเปลี่ยนแปลงไปจากมิติที่สามค่ะมิติที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะคะถ้าถ้าเราเปรียบเทียบในเชิงของที่เราพอจะตามกันได้นะคะเอ่อมนุษย์เนี่ยมิติที่หนึ่งที่เราเคยเรียนรู้ก็มนุษย์ถ้ำอะไรเงี้ยถ้าเราเราเราอธิบายแบบพื้นๆไม่เกี่ยวกับพลังงานนะคะไม่เกี่ยวกับพลังงานถ้าเราพูดเป็นเรื่องของพลังงานเราจะพูดในเรื่องที่เรานะคะมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะ go so big นะคะคือมันจะไปกันใหญ่นะคะไปกันใหญ่แต่ถ้าเรามาพูดถึงในเรื่องราวของนะคะมิติของของโลกมนุษย์นะคะที่เรามีการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์นะอ่ะภาพภาพมึนๆนิดนึงนะคะไม่เป็นไรแสงโอ้โหหน้าฉันเป็นสีทองเลย หน้าเป็นสีทองยอมนะคะยอมเพราะว่าต้องการให้เห็นมิติตรงนี้นะคะอ่ะนะคะก็คือในเรื่องราวของนะคะเขาเรียกว่าถ้าเรานึกถึงมิติที่หนึ่งในสภาพของที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้อของเรานะคะเราเคยเรียนประวัติศาสตร์มนุษย์นะคะในมิติที่หนึ่งก็คือมนุษย์ถ้ำค่ะอ่ะพอมนุษย์ถ้ำเสร็จนะคะออกจากถ้ำมาแปลสร้างบ้านแปลงเรือนค่ะนั่นก็คือมิติที่สองค่ะและเสร็จเรียบร้อยอยู่ในมิติที่สองเสร็จนะคะเราก็นะคะมีการนะคะพัฒนาค่ะพัฒนาในเรื่องของการที่จะมีเป็นนะคะมนุษย์ที่อยู่ในยุคมิติที่สามที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแหละนะคะเป็นมนุษย์มิติที่สามนะคะแล้วมันจะมีในแฝงมิติที่สี่เข้ามาก็คือออนไลน์เข้ามาแบบคอมพิวเตอร์เข้ามาเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของมิติที่สี่และตอนนี้มันมิติที่ห้านั้นมันความหมายความว่ามนุษย์ทุกคนอยู่ในจอไปแล้วค่ะอ่ะอย่างเนี้ยมาเห็นจี้ก็อยู่ในจอมือถือมือถือใครมือถือมันตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นมิติที่ห้าแล้วนะคะมันจะเป็นเรื่องราวของการที่เตือนให้พวกเราเข้าสู่แพลตฟอร์มบนโลกยุคดิจิตอลอย่างเต็มใบค่ะอันนี้แค่เปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบในรูปแบบที่จะอธิบายให้พวกเราเห็นตามภาพว่ามันเปลี่ยนยังไงละมิติมิติมิตินะคะแต่จริงๆแล้วในเรื่องของพลังงานที่เรามองไม่เห็นน่ะนะคะทางยุโรปหรือทางฝ่ายที่ เขาเรียกตัวเองว่า star เขาเรียกว่า light worker นะคะหรือนะคะ star seed นะคะ star seed หรือที่เรียกว่า star seed นะคะคือเมล็ดสายพันธุ์เขาเรียกเมล็ดพันธุ์แห่งแสงสว่างและก็ light worker คือผู้นำแสงสว่างนะคะมันก็เป็นเรื่องราวของผู้คนตื่นรู้ขึ้นมามากมายนะคะที่จะมาพูดเรื่องราวของการตื่นรู้ในระดับจิตวิญญาณและหนึ่งในนั้นก็คือตัวจี้นี่แหละที่ทำหน้าที่นี้อยู่นะคะก็ต้องยอมรับนะคะถ้าไม่ได้ทำหน้าที่นะคะมันก็เป็นเรื่องของการที่ผิดพลาดแล้วก็ไม่ได้ทำภารกิจตนเองให้มันจบและเรียบร้อยนะคะดังนั้นในเรื่องราวหน้าที่ที่จะมาอธิบายว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันเป็นเรื่องราวที่นะคะเราหลีกหนีวลีไม่ได้นะคะหลีกหนีวลีไม่ได้เลยจริงๆนะคะดังนั้น ถ้าดูท้องฟ้าในปัจจุบันนี้นะคะบ้านใครก็ตามนะคะแหงนมองท้องฟ้าเราจะเห็นว่านะคะก้อนเมฆเอ่ยนะคะการเรียงตัวนะคะในเรื่องระดับ การแสดงเกี่ยวกับการที่แบบเมฆอะมันจะแตกต่างแต่ก่อนมากมายนะคะมีการเล่นมิติแสงสีมากมายอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะคะถ้ามองเห็นด้วยตาเนื้อเหมือนกับเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งน่ะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่ซ้อนทับนะคะเหนือนะคะท้องฟ้าเราไปเป็นแดนสวรรค์อีกแดนหนึ่งนะคะที่มองเป็นแบบเหมือนสามมิติไปในตัวนะคะอันนี้คือหลักฐานนะคะมามาไลฟ์ท่ามกลางเรามีหลักฐานนะคะว่ามิติของนะคะในเรื่องของชั้นบรรยากาศก็เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะและมิติธรรมชาติทั้งหมดที่อยู่ล้อมรอบกายเรานะคะเป็นเรื่องธรรมชาติที่มาสนับสนุนและมานะคะเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จของทุกๆคนค่ะถ้าทุกๆคนอนุญาตเออ คือธรรมชาติน่ะนะคะเขาจะมาเกื้อกูลนะคะพวกเราทั้งหมดนะคะก็ต่อเมื่อเราอนุญาตให้ธรรมชาติเชื่อมต่อกับตัวเราด้วยระดับนะคะจิตวิญญาณค่ะคลื่นพลังงานต่างๆนะคะคลื่นพลังงานต่างๆล้วนอยู่นะคะในตัวเรานะคะในชีวิตเราล้อมรอบตัวเรานะคะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกื้อกูลให้เราค่ะเพราะอะไรเพราะเราเป็นผู้มาเยือนค่ะเราเป็นผู้มาเยือนโลกใบนี้ค่ะโลกเปิดต้อนรับ Welcome Human คือเปิดต้อนรับมนุษย์นะคะเพื่อที่จะมาฝึกจิตฝึกใจยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นค่ะคุณไม่ได้มาบนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะเพียงแค่นะคะกินขี้ปี้เยี่ยวนอนไม่ใช่นะคะขออภัยที่พูดคำนี้นะคะมันจะได้เห็นในเรื่องของภารกิจว่าชีวิตเรามันมีมากกว่านั้นค่ะมันมีมากกว่านั้นก็คือในเรื่องราวของการที่ลงมาและช่วยทำให้พลังงานของจักรวาลใบนี้ ของโลกนี้นะคะสูงและยกระดับขึ้นไปด้วยค่ะทุกคนมีภารกิจในการที่จะส่งคลื่นพลังงานดีๆพลังงานความรักพลังงานความเมตตาเพื่อแผ่ไปให้นะคะสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ทำไม่ได้ค่ะอ่าไม่ว่าจะเป็นนกหนูนะคะแมลงสาบมดนะคะหรือน้องหมาน้องแมวเขาทำไม่ได้ค่ะถ้าเรารักสัตว์นะคะน้องหมาน้องแมวนะคะคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่นะคะโปรดได้รู้เถอะค่ะพลังงานความรักที่น้องหมาน้องแมวอยากได้กับคุณนะคะแล้วก็น้องหมาน้องแมวของคนอื่นหรือน้องหมาน้องแมวที่อยู่ตามวัดนะคะที่เป็น หมาเล่ร่อนนะคะแมวจรจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ล้วนต้องการคลื่นพลังงานความรักจากพวกเราทุกคนค่ะอ่าเป็นถึงเวลาในการที่นะคะหลายหลายคนนะคะทั่วโลกตื่นรู้เรื่องพลังงานที่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายค่ะพลังงานที่เป็นเรียกว่าเจ็ดจุดจักระ เจ็ดจุดจักระนะคะซึ่งเดี๋ยววันหลังที่จะมาอธิบายและก็เป็นเรื่องราวที่ทุกๆคนมีคุณสมบัติในการที่จะควรนะคะนำในเรื่องราวเจ็ดจุดจักระในร่างกายของตัวเรามาใช้เป็นประโยชน์ต่อทุกชีวิตค่ะต่อทุกชีวิตไม่หมายว่าต่อตัวเรานั่นแหละต่อตัวเราเสร็จต่อใครอีกต่อคนในครอบครัวต่อใครอีกต่อคนในประเทศต่อคนในโลกอันนี้เป็นใจความสำคัญของทุกคนที่เป็น Network Energy ค่ะเนาะ ที่หลีกเลี่ยงวลีในเรื่องของการที่จะไม่คุยเรื่องของโลกมิติเนี่ยนะคะมาสักพักหนึ่งเพราะว่าในเรื่องของนะคะที่จี้เจอข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของนะคะการที่เขาเป็น audio voice นะคะ audio voice นั่นหมายความว่ามีแต่เสียงพูดนะคะแต่วันนี้จี้เจอหลักฐานค่ะคนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกและเป็นคนไทยค่ะอ่ะเขาก็มาทำเรื่องเรื่องราวของการทำหน้าที่ของความเป็น light worker ค่ะทำหน้าที่ของการที่นะคะที่จะ ให้ข้อมูลนะคะกับพี่น้องนะคะในเรื่องราวของการที่ทำความเข้าใจในการเปิดจักระนะคะแล้วก็มาอธิบายในเรื่องราวของนะคะพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะคะเดี๋ยวที่จะมาเล่าให้ฟังเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์นะคะมีความจำเป็นอย่างไรกับความความสุขและความสำเร็จในชีวิตเรานะคะอ่ะไลฟ์ไปก็เปลี่ยนกล้องไปโอเค อ่ะ เริ่มเริ่มนะคะเริ่มแสงจะริบหรี่ไกลเป็นเรื่องของความมืดจะมาแทนเต็มที่แล้วนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการที่มันตรงตัวนะคะกับจังหวะเวลาพอเหมาะพอเจาะบางวันก็ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะดังนั้นวันนี้ที่เจอนะคะในเรื่องของนะคะ มิติของเมฆที่ที่นะคะแสดงแสดงหลักฐานแบบนี้มันก็ตรงกับในเรื่องของหัวข้อที่จี้มาอธิบายและขยี้ให้ฟังนะคะโลกเปลี่ยนโลกเปลี่ยนเปลี่ยนจนเห็นคาตานะคะไม่จำเป็นต้องเชื่อด้วยความรู้สึกนะคะแต่มันก็เปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะด้วยการที่มีโควิด สิบเก้า นะคะเป็นตัวปฏิกิริยาเร่งให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะดังนั้นอย่าคิดค่ะว่าในเรื่องของการที่จะนะคะนั่งสมาธิในการที่จะเข้าไปรู้จักจิตวิญญาณตัวเองเป็นเรื่องเชยไม่ใช่แล้วค่ะกลับเป็นเรื่องที่นะคะสมควรทำกลับเป็นเรื่องที่น่ายกย่องกลับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกชีวิตค่ะเพราะนี่คือความเป็นจริงของธรรมชาตินะคะ เป็นธรรมชาติที่เราหลอกตัวเองมานานแล้วโลกใบนี้นะคะเจ้าแม่ไกอาหรือพระแม่ธรณีก็นะคะ รู้สึกทนไม่ไหว <laughs> เอาเอาเข้าจริงๆนะเหมือนกับว่าโอเคเราลงมาบนโลกใบนี้ใช่ไหมคะเรามาเรียนรู้เราอาจจะมาเกิดแล้วไม่รู้กี่รอบแล้วก็ไม่มีการยกระดับสักทีหรือไม่ก็ลงมาเกิดจำนวนเยอะๆแต่ไม่ไม่ค่อยกลับไปอ่ะนะคะไม่ค่อยกลับไปในจุดที่ลงมาเกิดนะคะกลับลงในเรื่องของพลังงานนะคะต่ำๆไม่เรียกว่านรกแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันโหดร้ายนะคะเรียกว่าคลื่นพลังงานที่มันแบบว่าหนักๆอ่ะเพราะหนักๆแล้วมันไม่ลอยตัวเข้าใจไหมคะเอ่ออารมณ์ที่มันขุ่นมัวมันไม่ทำให้นะคะเกิดพลังงานโฟลว์ไปข้างบนนะคะพอมันไม่โฟลว์ไปข้างบนนะคะนั่นแหละนะคะเป็นเรื่องของการสะสมจากความที่มีกายภาพกายภาพของเรานี่แหละเป็นการสร้างนะคะพลังงานคลื่นต่ำและพลังงานคลื่นสูงได้นะคะอันนี้คือใจความสำคัญถ้าเกิดว่ายังใช้มิติของโลกเดิมๆนะคะ ในบรรดาเรานะคะผู้ที่มีพลังอำนาจในเรื่องของการที่จะยกระดับมิติโลกก็มีการลงมติกันแล้วว่าไม่เป็นผลดีกับนะคะลูกๆหลานๆที่เป็นมนุษย์ลงมาเกิด อันนี้เป็นความรักของจักรวาลอย่างแท้จริงนะคะเป็นความรักของนะคะผู้ที่บันดาลนะคะหรือเรียกว่าพ่อจักรวาลหรือเรียกว่าพระผู้สร้างอย่างแท้จริงที่มีความรักกับทุกๆคนนะคะที่ส่งลูกส่งหลานลงมาเกิดบนโลกแล้วก็ไม่ได้ขึ้นกลับไปเข้าใจไหมคะเข้าใจอารมณ์ของคนที่แบบว่าส่งลูกมา มามาเรียนโรงเรียนประจำอ่ะนะคะแล้วลูกก็ไม่กลับบ้านอ่ะลูกหายไปหมดเลยอ่ะมัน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 ก็แบบสะท้อนนะคะสะท้อนอกเขาอกเรานะคะนี่มันก็เหมือนเป็นการสะท้อนว่าลูกฉันหายไปไหนนะคะมันถึงเวลานะคะที่ พ่อจักรวาลหรือพระผู้สร้างก็มาปรึกษากับพระแม่ธรณีนะคะหรือเจ้าแม่ไกอานะคะว่าควรจะเปลี่ยนมิติยกมิติให้มันสูงขึ้นเพื่ออะไรเพื่อให้มนุษย์ตื่นรู้ที่จะไปปรับตัวเองได้แล้วว่าถ้าตัวแต่มนุษย์แต่ละคนนะคะปรับรู้เรื่องพลังงานชีวิตนะคะแล้วก็ปรับตัวเองนะคะให้กับพลังงานที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเข้าไปสู่ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่มันมากกว่ากายภาพที่ต้องเหนื่อย ก่อนหน้านี้นะคะเข้าไปสู่ในการใช้เครื่องมือที่เกื้อกูลชีวิตได้อย่างมหาศาลมากมายมันจะทำให้นะคะชีวิตแต่ละคนเนี่ยพบแต่ความสุขนะคะและสันติสุขและไม่ต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ใจความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราลองมาเปรียบเทียบดูนะคะเปรียบเทียบดู แล้วคุณจะมองเห็นภาพคุณจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะว่าทำไมนะคะเราจึงต้องเปลี่ยนนะคะเรามีรุ่นพี่นะคะที่อยู่บนโลกออนไลน์และทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะรวยกันแบบเป็นว่าเล่นเข้าใจไหมคะเมื่อเขารู้จักเปลี่ยนและเขาเปลี่ยนก่อนเราแล้วเขาแสดงหลักฐานนะคะให้เราปรากฏชัดว่าถ้าเราเปลี่ยนตามเขาตามแพลตฟอร์มที่โลกมันนะคะไม่หวนกลับไปใช้ยุคเดิมแล้วเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ในเรื่องของการที่จะรวยและก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกันและมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือนะคะเป็นทางลัดของความประสบความสำเร็จชีวิตได้ง่ายอย่างมากๆนะคะไม่ต้องรอจนกระทั่งแบบ ชีชีวิตชีวาวายนะคะแล้วถึงจะมารวยนะคะตอนนี้มันมีเรื่องราวของการที่จะขึ้นยานแล้วก็ปรับไปสู่เปลี่ยนมิติให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะมันก็จะทำให้นะคะชีวิตของแต่ละคนก็จะเจอความสำเร็จความสุขอย่างที่ตนเองต้องการเข้าใจไหมคะและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของกายภาพนะคะกายภาพในเรื่องของร่างกายและกายภาพนะคะเมื่อไหร่ที่เข้าใจนะคะเรื่องราวของจักระนะคะพลังของธรรมชาตินะคะที่เคลื่อนไหวอยู่ในตัวเราเมื่อไหร่ที่มีสติไปกำกับเรียนรู้เกี่ยวกับลมหายใจนะคะไม่ได้กำกับแค่เรียนรู้นะคะแต่ไปกำกับนะคะบังคับหรือเป็นนายนะคะในเรื่องของนะคะความคิดและอารมณ์ได้นะคะร่างกายมันจะมีการเปลี่ยนนะคะเอ่อเขาเรียกว่าเปลี่ยนในระดับ ดี เอ็น เอ ของตนเองอะนะคะมันจะทำให้สภาวะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะไม่มีนะคะความเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะไม่มีเพราะอะไรเพราะองค์ประชุมนะคะที่รู้ทันนะคะรู้ทันในเรื่องของการหลั่งสารนะคะและก็ตัด ตัดสะพานนะคะความทุกข์ยากตัดสะพานความหมองเศร้าตัดสะพานอารมณ์ที่ไม่ดีที่จะไปทำให้นะคะภาวะของร่างกายมันบิดพลิ้วนะคะแล้วมันไม่ส่งผลดีต่อร่างกายเนี่ยมันถูก เขาเรียกว่ามันถูกตัดหายไปนะคะดังนั้นใครที่ป่วยอยู่ค่ะใครที่บาดเจ็บอยู่ค่ะคุณรู้ได้เลยค่ะว่าร่างกายของคุณมีกลไกนะคะในเรื่องของการที่จะซ่อมแซมนะคะในเซลล์ของร่างกายได้ค่ะและถ้าเกิดว่าคุณป่วยออดๆแอดๆอยู่นะคะคุณมาฟังไลฟ์นี้คุณมาฟังคลิปนี้ค่ะที่บอกเลยว่านะคะคุณเข้าใจในสภาวะของความเป็นจริงของร่างกายของคุณคุณกำกับในเรื่องของเอาสติไปกำกับดูลมหายใจคุณได้นะคะแล้วคุณสั่งในเรื่องของสมองไปรักษาร่างกายคุณคุณหายป่วยค่ะคุณฟังไม่ผิดค่ะคุณหายป่วยแน่นอนนะคะและในเรื่องราวของนะคะพลังงานในร่างกายจะมีการปรับตัวอย่างสมดุลค่ะเพราะธรรมชาตินะคะที่ต้องการให้คุณเป็นตัวคุณเองอย่างสมบูรณ์เขารู้จักตัวคุณเองมากกว่าที่ตัวคุณเองรู้จักตัวคุณเองค่ะอันนี้เป็นข้อความที่อยากให้คุณตระหนักรู้ว่าคุณมีธรรมชาติคอยเฝ้าดูคอยนะคะประคับประคองและคอยนะคะช่วยเหลือคุณยามเมื่อคุณร้องขอค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่เราต้องไปเรียนรู้อีกระดับหนึ่งนะคะแต่จี้ก็เอาเรื่องราวของ การที่โลกเปลี่ยนมิติมาเล่าให้คุณฟังในวันนี้เพื่อที่จะให้ตัวเองทำหน้าตัวหน้าที่ตัวเองเสียทีเพราะจี้หลีกเลี่ยงมาสักพักแล้วนะคะแล้วพรุ่งนี้นะคะจี้จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะที่จะมีประโยชน์ต่อนะคะในเรื่องของการที่นะคะมีความสุขความสำเร็จและเป็นต่อของพลังงานทั้งหมดบนโลกใบนี้และจักรวาลใบนี้ค่ะแล้วตัวจี้เองนี่แหละเป็นคนที่นะคะเอ่อไม่ค่อยได้โดนแสง <laughs> ไม่ค่อยได้โดนแสงพระอาทิตย์นะมันก็เลยเป็นคำถามมาวันนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันเหมือนแบบว่าไม่มี energy ในการที่จะทำอะไรได้เหมือนแต่ก่อนนะคะเรียบเรียงเรียบเรียงเทียบเคียงนะคะเรียบเรียงเทียบเคียงไปมาอ๋อนะคะเพราะว่าจี้อยู่คอนโด จี้อยู่คอนโดและชั้นหนึ่งนะคะแล้วด้วยความที่แบบ ประตูหน้าตรงหน้าต่างนี่ก็คือมีตู้เสื้อผ้านะปิดมิดชิดไปหมดเลยคือพื้นที่เราจำกัดนะคะเราก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ออกมาโดนแสงเลยนะคะดังนั้นนี่เรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะคะอย่าคิดว่าไม่สำคัญค่ะพรุ่งนี้จะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังวันนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณ ขอขอบคุณธรรมชาติ ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณต้นไม้ขอบคุณนะคะ เม็ดทรายทุกเม็ด ขอบคุณน้ำทะเลทุกหยด ขอบคุณนะคะ ทุกสรรพสิ่งนะคะ และขอบคุณอากาศที่เข้าไปหายใจ ขอบคุณพระอาทิตย์ ขอบคุณพระจันทร์ ขอบคุณนะคะ ผู้คนมากมาย และก็ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนในการกดไลค์การกดแชร์ค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ที่กำลังทำนี้นะคะ มันก็เป็นภารกิจที่จะให้ใครบางคนนะคะ ที่เข้ามาดูโดยตั้งใจไม่ตั้งใจ เกิดการตื่นรู้ค่ะ นี่คือภารกิจของนะคะ ความเป็น lightworker หรือ starseed ค่ะ ที่จะต้องมอบความเป็นจริงให้กับโลกใบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้กระทำหรือไม่ได้ทำในเรื่องของการรู้แล้วเอามาบอกต่อนะคะ มันก็เป็นเรื่องราวที่จะทำให้เกิดการค้างคาใจค่ะ วันนี้ได้มานะคะทำให้ทุกๆคนทุกๆท่านได้รู้นะคะ เรื่องราวของโลกกำลังเปลี่ยนมิติ แล้วพรุ่งนี้เรามาฟังเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับการที่นะคะ จะทำให้ชีวิตเรามีพลังงานและก้าวเดินต่อไปบนโลกมนุษย์แบบนี้ได้อย่างงดงามค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ตรงนี้และก็ที่ YouTube นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จ พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย